สนับสนุนโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Taste Travel Thailand เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องเดียวกัน กับการเดินทางท่องเที่ยวในภาคเหนือ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดแพร่กันแล้ว จะสนุกสนาน unseen ขนาดไหน ไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมเชฟบอสพัฒนาพงษ์วงศ์วันครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Taste Travel Thailand รายการท่องเที่ยวที่ตามหาฉาก unseen ทั่วประเทศ และตามหาวัตถุดิบต่างๆในชุมชนครับ และแน่นอนครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมทั้งสองคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะเชฟ
บุ๊คโกะครับ สวัสดีครับ และเชฟโอมครับ
สวัสดีครับเชฟ
ผมนัดผู้ใหญ่ไว้ท่านหนึ่งครับ
ค่ะ
เราจะให้ท่านพาเราไปเที่ยวกินช็อปแถวนี้เลย
ดีมากค่ะ
ครับผม
งั้นเชฟนำไปเลยค่ะเดี๋ยวเดินตามไปค่ะ
ได้ครับ พี่อ๋อยครับ สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีเจ้
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสดี
าสวัสั
บ
เจ้าบุโก
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บุ๊คโกะครับ แล้วก็โอมครับ นี่ครับพี่อ๋อยครับ เป็นภรรยารองผู้ว่าที่นี่ครับผม
สวัสดีครับ
ดีเลยค่ะน้องบุโกะหิวมากแล้วค่ะ
นี่ครับ
หิวมากเลย
หิวมากเลย
พี่หอย
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หิวมากก็เดี๋ยวพี่เนี่ยพาไป
ตื่นเช้า
ตื่นเช้ามากครับ
ตลาดสดเทศบาลเมืองแพร
ค่ะ
ค่รับ
ค่ะ
นะเขาก็จะมีของให้บุโกะเลือกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เราก็ไปร้านป้าเปียก
ค่ะ
อ๋อครับร้านไข่ลวกใช่ไหมครับ
ป้าเปียกขายอะไรคะ
ร้านไข่ลวกไข่ลวกนะ
ฮะ ผมหิวไหม
โดบแต่เช้าเลยครับผม
ปลาท่องโก
ครับผม
ค่ะ
โอเลี้ยง
ชอบค่ะ
ครับผม
นะไปกันเลยไหม
ไปแล้วครับผมไป
ไปเลย
ไปเลยครับ
ไ
ค่ะ
ผม
ป
พูดแล้วหิวเลยค่ะพี่อ๋อย
ไปครับ
ค่ะ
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 ได้คุณอัญชลีภริยารองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มาพากินเที่ยวช็อปแบบนี้ได้เข้าถึงจังหวัดแพร่แน่ๆเลยครับเนี่ย
ถึงแล้วร้านที่พี่อ๋อยบอก
โอ้อะไรเนี่ย
ใช่นี่ป้าเปียกนี่
ว้าว
สวัสดีค่ะป้าเปียก
ป้าเปียก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
นี่บาริสต้าของเมืองแพร่
ตัวจริง
ใช
บาริส่ต้าตัวจริง
ใช
อุ้ย่
เชฟ
สวัสดีครับ
ระวังครับ
มา
ป้าจะรู้เลยนี่ของโปรดพี่อ๋อยโอเลี้ยง
ของพี่อ๋อยอ๋อของบุโกะชาไทย
นี่โอนตีน
ครับ
ค่ะแล้วก็ไข่
ได้เหรอครับ
นี่ชาไทย
ลวก
อันนี้แลกกัน
เลยนี่ของบอสเลย
จ้าอ้าวใช่แล้วต้องสีนี้
ของบุโกะอันนี้
มาพี่อ๋อยครับ คือว่าบอสสัญญากับโอมแล้วก็บุ๊กโกะไว้ ว่าจะซื้อชุดมอฮ่อมสวยๆให้เขาเราไปที่ไหนกันได้บ้างครับ
มันจริงๆก็มีหลายร้านนะ
ครับผม
ถ้าเอาแบบเดินเป็นถนนก็ถนนทุ่งโฮ้งถนนทุ่งโฮ้งนี่ก็จะเป็นเหมือนกับว่าแฟชั่น street
ค่ะ
ก็จะมีสองฝั่งแล้วก็มีให้เลือก แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ selective ที่จะมีดีไซน์
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
นะคะตอนนี้ทางแพร่เนี่ยเขาก็เอาผ้าหม้อห้อมเนี่ยมาออกแบบลวดลายนะแล้วก็ตัดให้มันเก๋ไก๋ทันสมัยขึ้น
ค่ะ
ครับผม
นะคะก็มีหลายร้าน แต่ร้านที่จะไปวันนี้คือร้านบายสี
อืมลายสี
ครับครับผม
ค่ะร้านบายสีค่ะเราก็ไปดูการพัฒนาผ้าหม้อห้อมแล้วก็เอามาทำลวดลายหน้าใส่
เลิศ ดีไซน์ต่างๆ
งั้นถ้าเรากินหมดนี้เราไปกันเลยไหมครับพี่อ๋อย
ขอกินหมดก่อนได้ไหมคะเชฟค่ะกำลังอร่อยเลยแล้วค่อยไปได้ไหมคะ
ครับผมไป
กินหมดโอเคค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านบายสีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่คือที่นี่ใช่ไหมครับที่พี่อ๋อยบอกจะพามาช้อปปิ้ง
โอ้โห อลังการงานสร้างมากงานผ้าของแพร่
ครับผม
นะคะบายสีก็เป็นหนึ่งในร้านที่พิเศษมีความพิเศษมากๆ
ค่ะ
ครับผม
อ้าวพี
พี่ช้างครับสวัสดี
สวัสดี่คร
สวัสั
ครับ
บ
ดีค่ะ
ค่ะ
ร้านประสียินดีต้อนรับ เดี๋ยวลองพาชม สินค้าตัวอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ดีเลยครับผม
มีสวยๆอีกเยอะเลยครับ
ค่ะ
ดีเลยครับ
พี่อ๋อยชอบย่ามพี่อ๋อยอะเป็น
มาเลยครับ
ไหนครับ
คนชอบสะพายย่ามนี่ไง
ย่ามใช่ไหมครับ
ตัวไหนเอ่ย ดู
นี่ไงนี่ไงพี่อ๋อยชอบ
อ๋อใบนี้เหรอ
ย
มาก
ครับ
เฮ้ยตัวนี้สวยมาก
านู่นนี่
ฮะ
นี่โอ้โห
ย่ามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นฝีมือของผู้ต้องขัง
ค่ะ
ทุกตัวเลยเหรอครับ
แล้วก็วงเล็บชายด้วยนะฮะ
นั่น
ผู้ต้อง
ฮะ
น่ะสิ
ขังชายทำ
ใช่ครับผู้ชายทำ
ละเอียดมากๆรายละเอียด
ครับ
ลายเยอะ
ผมเข้าไปสอนฮะสอนเสร็จแล้วก็ให้งานเขาทำเสร็จแล้วก็
มากๆค่ะ
เอาออกมาแล้วก็เราก็มาประกอบ ตอนนี้เราก็จะมี ดีไซน์นะครับเป็นโควิดนะครับเป็นสิ้นโควิด
ค่ะ โควิด -19
ใช่ครับก็จะมีสารพัดเทคนิคครับมีตั้งแต่พี่อ๋อยลองทาบดูฮะ
เยี่ยม ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มีตั้งแต่ paint นะครับบาติกมีปักมือปักจักรทุกผืนจะมีอันนี้ด้วยครับโควิดดีไซน์
ค่ะ ค่ะ สวยมากๆอ๋อเป็นรุ่น
อย่างเงี้ยฮะ
โควิดดีไซน์แล้วก็มีบาย
ของเขาเป็นรุ่น
บายสี
สี
Limited Edition
ใช่แล้วก็จะมี 2020 นึกดูแล้วเนี่ยน้อยคนนักที่จะเอาเรื่องโควิดเนี่ยครับ
อ๋อ
มาทำอยู่ใน
มาทำเป็น
แล้ว
แฟชั่นเนาะ
ดีไซน์เป็นแฟชั่น
แล้วมันดูไม่น่ากลัวไง
ใช่ค่ะใส่สวยด้วยเวลาไปถ่ายอุ้ยลาย
ใช่ฮะ
อ่า
อะไรลายโควิดจ้า
มันเลยมีที่มาของชื่อคอลเลกชันว่า
ค่ะ
ร้ายกลายเป็นสวย
ลายกลายเป็น
โอ้โห
ไปก็ไม่สวย
สวย
ใช่ครับ
มีผ้าพันคอมีกระเป๋ามีผ้าสิ้นมีเยอะเลยมีกระเป๋า
มีกระเป๋า อย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น
อ้าว
ถุงย่าม
แล้ว
นี่ก็เป็นโควิด
อันนี้ก็โควิดช่วงหนึ่งของชีวิต
เดี๋ยวพี่อ๋อยล องสะพายให้ดูนะท่านผู้ชมดูนะคะนี่ลายโควิด
ครับ
นะไม่น่าเชื่องั้นพี่อ๋อยเอากลับบ้าน
สวย ใบนี้เลยได้เลยนี่ก็ลายโควิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่โควิดอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปใส่เสื้อผ้าเรียบๆก็สามารถที่จะเข้า
เข้า
ก็กระ
<laughs>
กับ
เป๋า
ย่ามกับ
ย่ามพี่อ๋อย
เลย
พี่อ๋อยได้เลย
งั้นพี่อ๋อยก็เอาแบบว่า
สอยเลยค่ะพี่อ๋อย
เลยใช่ไหมครับจัดเลยครับ
สอยเลยค่ะ
พี่อ๋อยก็แบบว่าใส่ไว้ก่อนนะเพราะว่า พี่บอสให้พี่อ๋อยแล้ว
ได้เลย
เข้ากับย่ามใบ
ได้ครับ
พอดีพี่อ๋อยใ
นี้เลยครับ
เข้ากับย่าม
ส่เรียบๆพอดีเลย
ได้ครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ช้างด้วยนะครับผม
ค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพวกผมขอตัวไปเลือกก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวยมาก
ครับผม
ของบุโกะเนี่ยเป็นแบบดีไซน์เป็นผ้าไหมแล้วก็เอามาเพ้น
อื ม
ที่เมืองแปรเจ้าดีไซน์สวยงามใส่สบายมากเหมาะกับเจ้าหญิงแห่งวงการที่อยู่อย่างบุโกะ
ค่ะ
ใช่สวยทีเดียว
มากๆเลยค่ะ
ของพี่อ๋อยนะคะผ้าฝ้ายแล้วเพ้นด้วยมือ
อื
แล้วที่อ๋อยชอบมากก็คือว่ามันเป็นสีสัญลักษณ์ของเมืองแป้เจ้าแล้วนี่ก็ปักอลังการ
ม
ดุงดิงปักดุงดิงสวย
อลังการหมดเลย
ครับผม
อันนี้งามเจ้าเช่า
ค่ะ สวยไหมเจ้า
ผมนะครับ
ครับผมได้เป็นเสื้อคลุม
เหรอ
แค่นี้ก็พอแล้วใช
คุมพลาเลยเหรอคะ
่
แค่นี้เหรอครับ
เชฟ
คลุมทั้งลายเลยครับผม
โอเค ตอนนี้แยกไม่ออกเลยนะระหว่างเสื้อลายกับแขนที่สักมาแยกไม่ออก
ใช่ครับเอาให้มันกลืน
ของบอสก็ได้มาแบบว่าเป็น ลิเวอร์พูลครับ
เป็นน้องอินซีน้องอินซีนะจ๊ะนี่ใครจะเป็นเจ้ามือคะอันนี้
บอสเองครับ
ว้ายตายแล้ว
เอาอีก
อ่ะจัดมา
ตัวหนึ่งเอาอีก2ชิ้นค่ะ
ถ้าเกิดเชฟอ่ะจะซื้อให้บุโกะก็เลือกมาอีกตัวหนึ่งที่เชฟเป็นคนเลือกให้
ค่ะ
ก็ได้ของบอสเหมือนกันครับผม
ก็ต้องขอบคุณเจ้าภาพก่อน
ครับผมครับผม
จ้
ขอบคุณ
ขอบคุณค
า
ค่ะ
รับครับยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
น้องพี่อ๋อยเราไม่ขอบคุณไม่ได้หรอก
ขอบคุณเจ้าภาพมากครับผม
ครับผม
เจ้าภาพซื้อให้ตั้งหลายตัว
ใช
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าห่ลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วพี่อ๋อยจะพาว่าไปไหนต่อครับ
เราจะไปไหว้ วัดพระธาตุช่อแฮ
โอ้โหช้อปปิ้งกันเพลินเลยนะครับเนี่ย สินค้าไทย คุณภาพเยี่ยม ไอเดียเลิศล้ำขนาดนี้ เป็นใครจะอดใจไหว ได้ชุดถูกใจกันแล้ว ช่วงหน้าไปเสริมสิริมงคลกันบ้าง โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขาล ไม่ควรพลาดนะครับ
แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับวัดพระธาตุช่อแฮครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่อ๋อยครับทำไมถึงพามาวัดนี้ครับผม
ค่ะเพราะว่าวัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดประจำจังหวัดแพร่เป็นวัด
อื ม
ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็ที่พิเศษก็คือคนที่เกิดปีขานจะมา
ค่ะ
ครับผม
ไหว้พระธาตุช่อแฮนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
ก็เราก็จะเห็นนอกจากพญานาคแล้วจะเห็นเสือนะคะเพราะว่าคนเกิดปีเสือ
ครับ
ปีขาน
ต้องมาไหว้
ขานครับผม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แอบไปอ่านมาก่อนว่าจะมาบอกว่ามีพระธาตุทันใจ
ใช
ที่สร้างเสร็จภายใน1
่
วันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ควรจะไปขอไปมูเนี่ยค่ะของานเพิ่มหน่อยค่ะ
ใช
ค่รับผม
ทันใจก็คือหมายความว่าขอแล้วได้เลย
ได้เลยเหรอคะงั้นไปเลยค่ะพี่
อ่า ค่
รีบไปเลยครับผม
อ๋อยเชิญเลยค่ะเชิญเชฟนำไปเลยจ้า
ะ
วัดพระธาตุช่อแฮเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดแพร่และเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีขาน ถ้ามาเที่ยวจังหวัดแพร่หากไม่ได้มานมัสการพระธาตุช่อแฮก็เหมือนมาไม่ถึงจังหวัดแพร่นะครับ
หลังจากที่ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนี้บอสก็จะขอลาพี่อ๋อยไปก่อน
ค่ะ
ยังไงพี่อ๋อยก็ขอฝากจังหวัดแพร่ไว้ด้วยนะไว้ในดวงใจของบุโกะแล้วก
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
็ ทุกๆคนด้วยนะคะแล้ว
ครับผมครับ
ครับ
ก็ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะคะแวะมาสักการะ พระธาตุช่อแฮแล้วก็เที่ยว ที่เมืองแพร่นะคะพี่อ๋อยขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณทุกท่าน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากคร
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ั
ค่ะขอบคุณค่ะ
บครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่เจ้าถิ่นอย่างเชฟบอสจะพาไปกินอะไรอร่อยๆที่หากินได้ที่เมืองแพร่เท่านั้นนะครับกับร้านขนมเส้นดวงเนตรเมนูเด็ดสูตรเก่าแก่คู่เมืองแพร่มากว่า 60 ปี สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงรุ่นที่ 5 แล้วครับ
ครับผมนี่ก็ถึงเวลาที่บุโกะรอคอยแล้วนะ
ใช่แล้ว
ครับผมวันนี้บอสพามาทานขนมจีนดวงเนตรครับผม
เออ
ก็ขนม
ขนมจีนอะไรทำไมมันน้ำใสๆล่ะ
ก็มันเป็น
ใช่ทำไมน้ำใส
ขนมจีนกับน้ำต้มกระดูกครับ
เอาหรอ
แค่นั้นใช
มันไม่ใช่แบบเชียงใหม่น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวอย่างเงี้ยไม่ใช่หรอเชฟ
่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะเติมพริกอันนี้เข้าไปเพิ่มความ
อ๋อ
แซ่บอ่ะลองดูลองดู
หรอ อ่ะใส่เยอะไหมคะ
นิดหน่อยครับ
แค่นี้พอแล้วกันเนาะ
ใช
แล้วข้าวนี้เป็นข้าวอะไรครับเนี่ย
่ เป็นข้าวเขาเรียกว่าข้าวส้มเป็นข้าวที่มาผัดกับมะเขือเทศ
อย่างเดียวเลยเหรอคะเชฟ
ใช่จ้ะ
อืม
แต่ ไม่รู้จะเปื่อยยังไงแล้ว
ต้องสเลิฟนะใช่ไหม
ถ้าใครที่แวะมาที่แพร่ครับก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยครับขนมจีนดวงเนตร จังหวัดแพร่ครับอยู่หลังวัดชัยมงคลนะ
อร่อยจริง
เราเช็คอินให้เรียบร้อยแล้วว่าอร่อยแน่นอน
ถึงเวลาของหวานแล้วครับผม
นี่ขนมเมนูนี้ชื่อว่าอะไรคะเชฟขา
สาคูครับ
สานุเปียกน้ำกะทิ
ครับเดี๋ยวทานเสร็จแล้วบอสจะขอ ไปนี่ก่อนที่บ้านช่างตีมีดท่านหนึ่งเป็นท่านเรียกว่าเป็นเหมือนว่าอาจารย์จังหวัดแพร่เลยจะไปขอมีดเขามาทำอาหาร
อืม
โอมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมเหนื่อย
โอเค
ใช่
ไปกันเราไปดูมีดกันดีกว่า
ไป
ช่วงหน้าห้ามพลาดความ unseen ที่เชฟบอสภูมิใจนำเสนอใน Taste Travel Thailand อีกครู่เดียวครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านคนลับคมครับซึ่งที่เนี่ยครับผมก็เจอกับพี่เคน เป็นช่างตีมีดท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงพอสมควรครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมกับเชฟโอมเนี่ยก็จะพยายามสรรหาที่ที่ช่างตีมีดให้ตีมีดทำครัวให้แล้วก็วันนี้ครับผมมารับ มีดที่ฝากพี่เคนตีแล้วก็อีกเล่มหนึ่งคือมีดเล่มนี้ที่ผมฝากรับคมใหม่ ก็ขอลองหน่อยกันว่ามันคมมากขนาดไหน
คมมากเลยอ่ะคมกริบจริง
ดีนะยืนอยู่ตรงนี้
ขอบคุณมากครับ มีอะไรสาธิตไหมครับ
ๆพี่ไปตรงนู้นนะสายที่ตรงนู้นนะ
ขวดน้ำไหม เล่มเล็กจะได้เหรอพี่
เล่มเล็ก
ไงล่ะ
เล่มจิ๋วเนี่ยนะ
โอเค
เจ็ด
ไว้ใจแล้วล่ะว่าเข้าป่ากันนะหนุ่มๆเข้าป่าไม่ต้องกลัวสัตว์ร้ายเพราะมีมีดที่คมมากระหว่างที่เชฟอ่ะจะไปเข้าป่าบุโกะขอไปคาเฟ่เก๋ๆได้ไหมจ๊ะ
ได้จากช้อปปิ้งรอเลย
ใช่จ้ะเพราะบุโกะเป็นสาวแป้แห่ระเบิดเจ้า
จ้า
เราจะไปร้านคาเฟ่งามๆลาละเจ้าไปละเจ้าเจอกันตอนแรกนะเจ้า
จ้าเลยครับสวัสดีครับจ้า
ครับ
เจ้า
น้องไปแล้วนะเจ้า
ผม บ๊ายบา
สวัสดีเจ้
ไป
ย
าปีเจ้าไอ้เจ้าไปแล้วนะเจ้า
นานๆนะเจ้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่น้ำตกครับมันมีความน่าสนใจมากซึ่งอยากรู้ว่าเป็นอะไรตามกันไปดีกว่าครับไปครับ
ไปครับผม
ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่เป็นแบบเหมือนประตูต้อนรับเราเข้าไป นี่เราเกือบถึงแล้วนะครับ
เกือบถึงอะไรครับ
ถึงครึ่งทางครับ
โอ้โหเกือบครึ่งทางเหรอครับคุณบอส
ใช่ครับ
เอางั้นเลยนะ
ใช่เราจะถึงแล้วเนี่ยข้ามนี้ไปใช่ไหมเขาอีกลูกหนึ่งก็ถึงแล้ว
ฮึดฮึดอีกหน่อยนะครับสองหนุ่มเพื่อภาพ unseen ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมที่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน
อ่ะโอเคครับถึงแล้ว
ครับผม เอาเรื่องหน้าดูเลยกว่าจะมาถึง
ด้านหลังเนี้ยจะมีพระพุทธรูปอีกรูปหนึ่งคือพระอุปคุตจกบาท
ตรงนั้นเหรอ
อยู่หลังน้ำตกใช่ครับ
ถ้าแบบท่านผู้ชมนะที่เป็นแบบสาย adventure นะต้องชอบแนะนำเลยเมืองแพร่ต้องมาที่นี่เลย
แนะนำครับ ใช่ก็คือเดินมาทั้งหมดอ่ะมีตรงนี้พวกหายเหนื่อยเลยนะ
สุดยอดมาก
สนุกเต็มอิ่มกับบรรยากาศกันแล้วเทปนี้สองเชฟยังพากันมาอิ่มท้องแบบสุดพิเศษท่ามกลางป่าเขาและน้ำตกกันบ้างครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับบอส
ก็วันนี้คือลาบเหนือครับผมเป็นลาบเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดแพร่เลยแหละ
แล้วนี้เราใช้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อควายครับที่เราซื้อมาจากตลาดตอนเช้าครับแล้วก็ผักกับนี่ก็เป็นของ ทางขึ้นมาจะมีบ้านเขาไปเก็บมากัน
ครับผม
แต่พริกลาบเนี่ยครับเป็นทีเด็ดเลยเพราะว่าแต่ละบ้านพริกลาบจะไม่เหมือนกันรสชาติจะไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละบ้านปรุงไม่เหมือนกัน
ของแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ที่นี่จะเป็นลาบแบบใส่เลือดเข้าไปอะไรเงี้ยครับ ก็ต่างจากอีสานคือผมในนี้ครับก็จะเป็น มีเนื้อควายครับ เป็นส่วนที่ลีนที่สุดคือเป็นเนื้อแดง
อือฮึ
พริกลาบ
ครับผม
แล้วก็ต้นหอม แค่นี้เลยง่ายๆอาจจะปรุงเค็มนิดนึงจากน้ำปลาอะไรเงี้ยฮะแต่
แล้วเราต้องปรุงอะไรอีกไหม อื ม
ปกติแล้วที่นี่เขาจะกิน ดีกับเพี้ยด้วยนะครับเพิ่มความขมความนัวเข้าไป
อืม ครับผม
ถึงจะเป็นเมนูง่ายๆ แต่เชฟบอสก็ใส่ใจกับวัตถุดิบอย่างดีเลยนะครับ
เริ่มหิวขึ้นมาเลยถ้ามีข้าวเหนียวนี่จบเลยนะ
จบเลยแหละสบายใจแต่ถ้าสมมติว่าบุกโกะขึ้นมาด้วยเนี่ย
อาจจะต้องให้ขี่หลังขึ้นมาครับ
หรืออาจจะไม่มีบุกโกะอีกเลย
<laughs>
นั่นแน่สองหนุ่มนินทาอะไรบุ๊กโกะกันครับเนี่ย สนุกสนานขึ้นมากันเลยนะครับ
ลาบควายสูตรเมืองแพร่ปึ๊บ
โอเคไม่ใช้มือนะ
จ้า เป็นไงบ้าง
โอเคเลยผมว่า
งั้นก็ผมว่า
น่าจะโอเคแล้วแหละ
กินกันเลยดีกว่านะ
ครับผม
ก็จบแล้วครับวันนี้สำหรับเมนูแห่งความเหน็ดเหนื่อยของพวกเรา เรียบร้อยแล้วครับผมเมนูของเราครับผมวันนี้
นี่เป็นไง
ก็เป็นเมนูลาบบนยอดน้ำตก
<laughs> ขออนุญาตจกมือเลยนะขออนุญาตจกแบบ
จบเลยแล้วกัน
hardcore เลยนะ
มา
โอเคมา กินกับผักชีนะ
ผักเลยเนี่ย ขอนี่ก่อนแพลว
ไม่ช้าหรอก
ดูพี่
แล้วเราไปกัน
ผมว่าน่าถึงเวลาแล้วครับตอนนี้บุโกะน่าจะรออยู่ข้างล่างแล้ว
ไป
งั้นเราไปกันดีกว่าครับ
เรารีบไป
ขอมอบลาบควายสูตรเมืองแพร่ เป็นเมนูสูตรเด็ด ประจำเมืองแพร่ไปเลยครับ
แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับที่ชาวบ้านเขาเนี่ยพยายามแบกเข้ามาไปวัดที่เราไปกันเมื่อกี้ตรงจุดเมื่อกี้เลย
ครับผม
แล้วพอดีเกิดอุบัติเหตุ ก็ตกพื้นแตก
หิ้วขึ้นมาก้อนขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับเขาแบกกันขึ้นมา
แบกกันขึ้นมายังไง
ก็โดยจิตศรัทธาครับ แล้วก็ถ้าเราเดินมาอีกสักพักหนึ่งนี่ครับจุดนี้เป็นจุดที่สอง
อันนี้คือตรง
ครึ่งล่าง
ด้านส้นของเท้าเลยเนาะ
ใช่ครับผม
บุโกะมารับแล้วจ้า
จ้า เป็นไงบ้างคะ
บุโกะจะต้องถามเชฟทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ดูผมสิ
ใช่
ดูเปียกโอ้โหเปียกไปหมดเลยเชฟสนุกไห่ม
ชุ่มขนาดนี้ ใช
สนุกมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
สนุกสิครับ โดยเฉพาะตอนที่พูดถึงบุ๊กโกะสองเชฟดูสนุกเป็นพิเศษเลยล่ะ
ว่าแต่ออกมาจากป่ามีอะไรมาฝากบุโกะหรือเปล่า
จริงเหรอ
ใบฮะ
ลาบค่ะ
คุณตกใจนึกว่าเอาใบบัวมาให้ ตกใจเลยอ่ะอ๋อเอาลาบมาให้
<laughs> ใช่แล
ใช่
ทำข้างใน้เลยเหรอ
วใช่
ใช่
ดีใจจังเลยอ่ะเป็นไงเชฟโอมข้างในสวยไหม
ผม สวยเลย
จริงเหรอ
ไปเจอพาข้างในหลังน้ำตกอีก
วันนี้ประทับใจอะไรบ้างในทริปนี้
โอ้โหเชฟจ๋าต้องบอกก่อนว่าเยอะมากคุณผู้ชมค่ะที่ตื่นมาใส่บาตรทำบุญตั้งแต่เช้า
ครับ
ได้ดูวิวดีๆสวยๆของสองฝั่งที่จังหวัดแพร่บุกโกะประทับใจมากๆรวมถึงอาหารการกินก็ถูกปากมากๆขอบคุณเชฟมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ที่ให้บุโกะเนี่ยติดสอยห้อยตามมาด้วยที่แพร่ยังไงก็แล้วแต่ขอไปที่ตลาดหลาดเลยนะ
นี
จ้าอ่ะแล้วโอมล่ะครับวันนี้
่ ครับผมก็ถือว่าคุ้มมากเลยที่ได้มาเดินป่าครั้งนี้ คนสมัยก่อนเขาจะแบบมีแบบศรัทธาสูงที่จะแบบเอาพระเข้าไปข้างใน
ใช่
ได้ไกลขนาดนั้นอืม
เขาแบกเข้าไปยังไงอ่ะ
ใช่
โอ้โหแสดงว่าประทับใจมากๆเนาะดูจาก
ใช่ครับ
ท่าทางแล้วก็อารมณ์สีหน้าแล้วคงจะอินกับการเดินป่าเข้าไปน้ำตกสุดๆ
มากๆเลยจริงๆครับแล้วก็ออกมามันผ่อนคลายอ่ะ
ใช่เห็นยิ้มเลยออกมามารับเนี่ยนะคะเชฟ
ใช่ น่ารักที่สุดเลยครับ
จริงอาเชฟบอกความประทับใจตัวเองบ้างสิถามจากคนอื่น
ก็วันนี้นะจริงๆแล้วของบอสประทับใจแบบทุกช็อตเลยตั้งแต่แบบไปกินข้าวไปดูวิถีชีวิตของคนแล้วก็การทำเสื้อห้อมต่างๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันคือการเหมือนว่าเรายังรักษาสิ่งนี้ไว้อยู่
อืม
ครับผม
ถือว่าเราสามคนเนี้ยวันนี้เนี่ยจบทริปที่เก๋มากบุโกะดีใจนะที่วันนี้เนี่ยเชฟเนี่ยชวนบุโกะมาด้วยแล้วก็ได้เจอเชฟโอมด้วยถือว่า
ครับ
ครับ
เป็นการเที่ยวในการเขาเรียกว่าไงเป็นเที่ยวแบบ unseen จริงๆอ่ะโอ้ยเชฟ
จริง
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับผมแหมเดี๋ยวก่อนนะตั้งแต่กินด้วยช็อปด้วยเที่ยวด้วย
ค่ะเออ
เพลินเลยสิ
เพลินมากที่สุดในโลกเลยล่ะ
<laughs> ผมก็อยากชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวแพร่ไม่ว่าจะตั้งใจมาหรือขับผ่านมาเนี่ยครับจังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่ามีเสน่ห์มากมายจริงๆครับใช่ไหมครับโอม
ใช่ครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืมดีจังเลย นะบุโกะคิดอย่างนั้นใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าขับผ่านตลอดเวลานะลองแวะสิแล้วคุณจะประทับใจแบบเราสามคน
ไม่ว่าจะอาหารเนอะเมื่อเช้าเนอะ
อาหาร
ดีมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อย บางอย่างไม่เคยกินก็ได้กินที่นี่
ใช
เช่นอะไรครับ
่
อย่างบุโกะชอบกินขนมเส้นน้ำใส
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ยังมีเมนูอาหารอีกหลากหลายอย่างที่ได้รับประทานรวมถึงอย่างที่บอกว่าที่จังหวัดแพร่เนี่ยคาเฟ่ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลย
อืม
อืม
ถ่ายรูปสวยเช็คอินเลิศและที่สำคัญคือพ่อแม่พี่น้องที่แพร่
น่ารัก
อารมณ์ดีอัธยาศัยดีไปไหนมาไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสตะโกนเรียกบุโกะตลอดเวลาเลย
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ครับพวกเราก็จะขอลาไปก่อนนะครับแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยจะไปที่ไหนคนต้องติดตามนะครับผม
ตื่นเต้นมากเลยทริปหน้าจะไปไหนเอาเป็นว่าทริปนี้ประทับใจนั่งเลยเดี๋ยวขับไปเอง
โอเคค่ะ
ได
เอาเชิ้ญค่ะเชิญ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 
ไป กันดิ
ไป ประทับใจแบบทุกช็อตเลยตั้งแต่แบบไปกินข้าวไปดูวิถีชีวิตของคนแล้วก็การทำเสื้อห้อมต่างๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันคือการเหมือนว่าเรายังรักษาสิ่งนี้ไว้อยู่
อืม
ผมก็อยากชวนทุกคนนะครับมาเที่ยวแพร่ไม่ว่าจะตั้งใจมาหรือขับผ่านมาเนี่ยครับจังหวัดนี้ก็เป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่ามีเสน่ห์มากมายจริงๆครับ
คำถามร่วมสนุกประจำวันนี้ ขนมเส้นที่จังหวัดแพร่แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร 1. น้ำยาเข้มข้น 2. ใส่กะทิเน้นสมุนไพร 3. น้ำซุปกระดูกหมูใสเข้มข้น ร่วมสนุกตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage รายการ Taste Travel Thailand รับของรางวัลสุดพิเศษจากทางรายการไปเลยครับ สัมผัสความ unseen และอิ่มอร่อยกับวัตถุดิบในชุมชน ในทริปภาคเหนืออย่างเต็มที่แล้ว รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเชฟบอสจะควงบุ๊กโกะไปเที่ยวไปกินที่ภาคไหนกันต่อ รับรองความสนุกประทับใจไม่แพ้กันแน่นอนสำหรับวันนี้รายการ Taste Travel Thailand ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ผ้าไหมใช่ไหมคะ
ผ้าไหม
ผ้าไหม
ผ้าไหมผ้านะไม่ใช่ผ้า
ไหม ของมุกก็เป็นผ้าไหมนะจ๊ะเป็นผ้าไหมอะไรอะคะอันเนี้ย
ผ้าเป็นผ้าไหมคะ
ผ้าไหมเมืองแพร่เหรอคะอันเนี้ย